อันนี้เวลาเที่ยงคืนของสามพรานนะ ฟังเสียงดิ ละงมไปหมดเลย ฟังเสียงเลยละงมไปหมดเลยครับ เที่ยงคืนของเขตสามพรานนครปฐมครับ ไม่รู้เสียงทางไหนเป็นทางไหนเลยครับ <laughs> เป็นไง ในเวลาเที่ยงคืน ละงมเลย เสียงเยอะมากครับ ทีนี้ให้ฟังเสียง เขตสามพรานทั่วทิศครับ เสียงกันแล้วปุ๊บปักปุ๊บปัก แบบ มีแต่เสียง จุดพลุทั้งนั้นเลย อันนี้แค่หมู่บ้านนะไม่ใช่ว่าไกลนะแค่สามพรานแค่เขต อ้อมใหญ่ มาจุดให้ฟังเสียง นู่นโอ้โห ให้ฟังเสียงอ่ะ <laughs> เสียงอะไรปุกปักปุกปักปุกปัก อันนี้ปีแรกนะ ที่อยู่สามพรานนครปฐมนะปกติกลับบ้านนอก เพิ่งได้ยินเสียงปีแรก ได้ยินเสียงปีแรกเลยนะตกใจเลยโอ้โห อะไรมันจุดทั่วทิศเลย แมวผมหายหมดเลย แมวหนีก็จะกระจายหมดเลย นี่ช่วงเวลาเที่ยงคืน ทั่วทิศเหมือนฝนตกอ่ะ เหมือนฟ้าแลบอ่ะ เหมือนฟ้าแลบ อันนี้เฉพาะเขตสามพรานอ้อมใหญ่นะ ผมอยู่แค่อ้อมใหญ่ ช่วงระยะเวลาเที่ยงคืน ในระยะเวลา 5 นาทีนะครับ เสียงเริ่มหายไปนะ จากเที่ยงคืนนะ ถ่ายจากเที่ยงคืนพอดีนะ โอ้โห ดังระงมหมด คือเสียงยังไม่หายนะ อันนี้คนก็เริ่มส่งแล้ว ปีเก่าเริ่มผ่านไปอะไรเนี่ย เริ่มนั่นละ ก็ส่งมาในไลน์ละ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม